กนะ
อยู่ไหนไดโนเสาร์น้อย
แล้วโกโกวาแล้วตัวสีแดงอ่ะจะระเบิดแล้วนั่น ว้าวโดเรมอนใช้ไฟฉาย แปลงร่างคุณฮักให้เป็น โอ้โห คุณฮักมีเขาซะด้วย ดูท่าคุณฮักจะไม่เจ็บไม่คันเลยนะเนี่ย
ไอ้แน่ ไอ้นะ
นัชชามาแล้วค่ะ
สวัสดี วันนี้หุ่นยนต์โกโกวาพาไดโนเสาร์มาเดินเล่นนะ โอ้โห เต้นตูดเปิดเลยหุ่นยนต์โกโกวา <laughs> ดูสิไดโนเสาร์กำลังออกลูกมากมายเลย มีทั้งไข่เจ้าแรปเตอร์ แล้วก็ฝูงเทอรานาดอร์บินได้นะ แบคคิโอซอรัสก็กินใบไม้อย่างสบายใจเลยทุกคน เริ่มไม่น่าจะสบายใจแล้ว เหมือนสัตว์ประหลาดมันจะมาอีกแล้วนะ
พี่มา และน้อง
มาทำไมก่อนดีกว่า
มาเลยพวกไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น
มาจับไดโนเสาร์อีกแล้วเหรอ งานการไม่มีทำใช่ไหมเนี่ย
จะจับกินให้หมด เลย
จะกินหมดเลยจริงๆเหรอ มันเยอะมากนะ
อยู่ไหนไดโนเสาร์น้อย
จ้อยมันปล่อยพลังอะไรมาด้วยไซเรนเฮดตัวเมื่อกี้ ดูนี่ไดโนเสาร์แตกตื่นกันหมดเลยทุกคน โอ้ยวิ่งป่าราบเลยงานนี้
จับไปให้หมดอย่าให้เหลือสักตัวเดียว
โอ้โหมันเอารถเครนมาจับไดโนเสาร์เราแล้วทุกคน
ฮ่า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 
ไม่ได้การแล้วว่าดูสิ เอารถไถดินมาไถไดโนเสาร์เราด้วยนะเนี่ย
ได้เวลา ไถ ไดโนเสาร์
นี่มันไซเรนเฮดหัวการ์ตูนแคทนี่นะ
ฮ่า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 
มันจับไดโนเสาร์เราไปหมดแล้ว ดูสิทุกคน มันเอารถแม็คโครอ่ะ มาจับไดโนเสาร์เราด้วยนะ สงสารเจ้าแรปเตอร์จังเลย
จับไปหมดเลย
หุ่นยนต์โกโกวาไม่ได้การแล้วล่ะ อย่าเพิ่งมัวตกใจ มันจับไดโนเสาร์เราไปหมดแล้วนะ รีบทำอะไรก็รีบเถอะ อย่าเพิ่งมัวร้องไห้อยู่ อย่างนั้นแหละหุ่นยนต์โกโกวาไปเอาปืนมาแล้วนะ สัตว์ประหลาดแกเซ็ตหุ่นยนต์โกโกวาแน่มีปืนแล้วด้วย ยิงมันเลย สำเร็จจัดการได้หนึ่งตัว โอ้ยเจ้าตัวนี้โผล่มาจากดินด้วยอ่ะ วันนี้มันบ้านปีศาจชัดๆเลยอ่ะ ห้ามจะเก่งน่าดูนะทุกคน นั่นไง หุ่นยนต์โกโกวาแล้วตัวสีแดงอ่ะจะระเบิดแล้วนั่น
กระจอกจริงๆหุ่นยนต์โกโกวา
ไม่ได้การแล้วหุ่นยนต์โกโกวาเราแพ้แล้วทุกคน
นึกว่าจะเก่งกว่านี้
คุณฮักมาช่วยหน่อยแล้วหุ่นยนต์โกโกวาแพ้ไปแล้ว คุณฮักโกรธใจแล้ว ลุยมันเลยคุณฮัก ไม่เอาละ เจ้าไซเฮดหัวแคท จัดการมันเลย เย้จัดการไปแล้วหนึ่งตัว คุณฮักท่าจะแข็งแกร่งมากเลยทุกคน ไซเรนเฮดหัวมิกกี้เมาส์เหรอเนี่ยจัดการมัน ฮ่าฮ่ากระเด็นไปเลย จะสู้คุณฮักเราได้ยังไงเล่านี่มันยักษ์เขียวนะ ไอ้แน่ ไอ้แน่ เอ้าคุณฮักเสียท่ามันซะแล้วทุกคน ไม่นะไม่นะ แย่แล้วคุณฮักเสียท่าแล้วว่ะทุกคนโดเรมอนมีของวิเศษอะไรบ้างขอหน่อย ว้าวโดเรมอนใช้ไฟฉาย แปลงร่างคุณฮักให้เป็น โอ้โห คุณฮักมีเขาซะด้วย ดูท่าจะเก่งน่าดูนะ แกเสร็จแน่รอบนี้
ทำไมมีเขาแล้วมันเก่งขึ้นล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนี่มันร่างอัปเกรดนะ สมน้ำหน้ามันไฟไหม้ไปเลย
บังอาจทำเพื่อนข้าเหรอ
จ้อยมีก๊อตซิลล่าด้วยเหรอเนี่ย
เจอไฟหน่อยเป็นไง
อุ้ยระวังนะคุณฮักมันมีไฟด้วยก๊อตซิลล่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูท่าคุณฮักจะไม่เจ็บไม่คันเลยนะเนี่ย
ไอ้แน่ ไอ้หน่า อ้า
คุณฮักทุบทีเดียวปิวระเบิดไปเลย สำเร็จชนะก๊อตซิลล่าได้แล้ว
ไอ้
เฮ้ยเจ้าไซเรนเฮดมา
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าฮักกระจอกมาเจอ กันหน่อย
คุณฮัก อย่าประมาทนะไซเรนเฮดตัวนี้ถ้าจะเป็นหัวหน้ามันด้วย
เออ อ้า
เย้สำเร็จ
อย่าเพิ่งเหยียบสิ
เหยียบมันให้จมดินไปเลย
อย่าเพิ่งเหยียบได้ไหม
ในที่สุดคุณฮักก็ช่วยไดโนเสาร์ได้แล้วนะทุกคนไดโนเสาร์ก็วิ่งกลับป่าจูราสสิกพาร์คได้อย่างสำเร็จ ดูสิถ้าจะดีใจกันหมดเลยนะได้กลับป่าจูราสสิกพาร์คแล้ว แรปเตอร์วิ่งกันใหญ่เลยอะ โอเคหุ่นยนต์โกโกวาก็กลับมามีความสุขกับไดโนเสาร์อีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของเราต่อไป คลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย